โอเคสวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์ที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับออกมาวิ่งแปลงนี้แต่ว่า เพิ่งจะได้ถ่ายคลิปนะครับเมื่อวานไม่ได้ถ่ายนะครับว่าจะทำคลิปเดียวครับ มาถมที่ ประมาณ สองร้อยกว่าเที่ยวได้ครับ วิ่งกันสี่ห้าคันครับ มากับชุดทวีมงคลครับ มากับชุดพีวิทย์ก็ครับพีวิทย์ เดี๋ยวจะถ่ายระยะทางเจ็ดกิโลเจ็ดให้ดูครับ <laughs> สุดเบอร์เลยครับ เจ็ดกิโลเจ็ดนะครับระยะทางไปหน้างานแล้วก็ตอนกลับนี่ประมาณเก้ากิโลได้ครับเพราะเราต้องไปยูเทิร์น คือรถไม่ได้วิ่งล่องเลยพี่น้องเอ้ย ได้ใส่เกียร์แปดแป๊บเดียวเปลี่ยนเกียร์ต่อ ทางมันแคบด้วยแล้วก็โค้งด้วยครับ คือรถมันไม่ได้ล่องเลยครับ เงียบบ่ออยู่นะเนี่ยเดี๋ยวเราหลีกรถคันนี้ก่อน ของจาเนสแต่ไม่ใช่จาเนสกลับครับ วันนี้เราอยู่กับมา รถแมคโคร ของในหัวไก่ลันเทนาวงศ์นะครับ เถ้าแก่เก่าผมครับเถ้าแก่เก่า <laughs> เมื่อก่อนผมขับของแกเหมือนกันนะครับถึงระยะไม่กี่วันก็เราได้ขับอยู่ของแกเหมือนกันครับ ตอนนั้นมาขับไอ้รถพ่วงไอเทคสองร้อยสิบปีเนาะขับของแก อ่า คนที่พูดให้ตอนนี้แกเสียชีวิตไปแล้วนะครับพูดให้มากับ ที่บริษัทนี้นะครับเมื่อก่อน ไม่เจอกันนานผมจำไม่ได้พี่น้อง ไม่เจอนานเลยเป็นสิบกว่าปีไม่เจอ ผมมากับรถแกตอนนี้ผมอายุประมาณยี่สิบ นิดๆ <laughs> น่าจะยี่สิบยี่สิบเอ็ดประมาณนั้นเลยพี่น้อง ผมมากับกองเกโอ้โห เดี๋ยวเอาตัวก่อนครับตัว <laughs> นี่คันนี้เกเพิ่งซื้อมาด้วยครับรถแมคโคร สองร้อยรุ่นเจ็ดนะครับ ของพี่ไก่ ลานเทนาวงศ์ครับ เมื่อก่อนรถหลายคันครับลานเทนาวงศ์ มาครับไม่ไม่ไม่ถึง ไม่ไม่นานเท่าไหร่ครับผมมาอยู่กับลันเทนาวงศ์นะครับ เพราะว่ารถไปทำงานไกลบ้านครับ แล้วก็ แฟนไม่ให้ไปด้วยครับไปไกลบ้านช่วงนั้นได้แฟนใหม่ๆพี่น้องได้เมียใหม่ๆ <laughs> มันหวงไข่เป็นธรรมดา <laughs> อ่าไม่ตรงแล้วพี่น้องไม่ตรงแล้วอันนี้ ต่อยไม่ตรงแล้ว อ่า มันไม่ยากพี่น้องไม่ตรงไม่ตรงเปลือยถอยถอยต้องตรงเลยพี่น้องเห็นไหม ถอยอยู่ทุกวัน นี่ครับคิดอ่าเติมน้ำมันสามพันวันนี้เมื่อวานได้สิบห้าเที่ยวนะครับ จะมาเที่ยวที่สิบหกแม่งยางระเบิด หินแทงล้อทุ่มเลยพี่น้อง นี่ก็เป็นเที่ยวที่หนึ่งร้อยสามสิบสองแล้วนะครับ เที่ยวที่หนึ่งร้อยสามสิบสองอันนี้คิดรายนะครับที่ขีดกากบาทของวันที่สิบห้าวันก่อนครับ คิดรายแล้ว หมื่นเจ็ดกว่าครับ สิบห้าวันหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่า ค่าครับ นี่เริ่มใหม่แล้วแล้วนี่พี่น้องนี่เริ่มใหม่แล้ว หินบ่อนี้แม่งคมชิบหายพี่น้องคมเหมือนกับไอหินก่อวงเลยครับ ดาดาดไม่ได้ครับต้องดูล้ออยู่นั่นเลย เมื่อวานแทงนี่รู้เท่านี้ เดี๋ยวค่อยแคปตอนสุดท้ายไปดูครับเดี๋ยวตอนที่มันแทงล้อ โอ้สุดเบอร์เลยแทงล้อ แต่เปลี่ยนยางแล้วเปลี่ยนเส้นนั้นเลยเมื่อเช้า เส้นเส้นหลังเพื่อนนั้น <laughs> ขับขับอยู่แม่งชิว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  ไอ้คันนี้ก็เลียนแบบผมระเบิด เมื่อวาน เลียนแบบ อย่างอื่นมีให้เลียนแบบไม่เลียนไปเรียนยางระเบิด <coughs> อันนี้เป็น พี ซี สองร้อยรุ่นเจ็ดนะครับพี่น้อง สองร้อยรุ่นเจ็ดครับ แกซื้อมาก็สักพักแล้วพี่น้องกันนี้ เมื่อวานเจอแกจำไม่ได้พี่น้องว่า ในหัวเก่า จำไม่ได้เลยครับ ไม่เจอกันนาน เมื่อก่อนหาประสบการณ์นะครับ ไปเรื่อยๆพี่น้องไม่ค่อยจำที่อะไรกับรถ ไปตะแก่นู้บ้างตะแก่นี้บ้างหาประสบการณ์พี่น้อง แต่ทุกวันนี้เราคิดว่าประสบการณ์เราน่าจะพอแล้วขออยู่ที่เดียวก็พอแล้วตอนนี้ เมื่อก่อนอย่างว่ามันประสบการณ์เรายังเป็นเด็กกับพี่น้อง ต้องหัดไปเรื่อยๆไปหาประสบการณ์เรื่อยๆ อยู่ที่เดียวไม่ได้ครับถ้าเราอยู่ที่เดียวเราไม่มีประสบการณ์พี่น้องทำมัน เราต้องไปออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะประสบการณ์น่าจะพอแล้ว แข็งนะครับหินนี้แข็งมากนี่ แข็งกว่าแข็งเหมือนหินโง่เลยพี่น้อง เหยียบละลาไม่ได้ระเบิดครับ เหมือนในหินเขาวงเลยครับนี่ครับ เป็นก้อนเป็นก้อน อันตราย ผมวัดกิโลแล้วนะครับอ่าตอนไปนี้ประมาณเจ็ดโลเจ็ดนะครับ เจ็ดโลเจ็ดนี้น้ำมันจะกินกว่าไอ้ที่ไปวิ่งกองจีอีกนะครับ วิ่งกองจี ไปสิบเอ็ดกลับบุก แต่อันนี้ไปเจ็ดเจ็ดโลเจ็ดกลับเก้า ทีนี้น้ำมันจะกินกว่านะครับ เพราะว่าสาเหตุเพราะว่ารถมันไม่ได้วิ่งล่องนะครับ รถสาเหตุรถมันไม่ได้วิ่งล่อง สับกันแต่เกียร์เปลี่ยนกันแต่เกียร์พี่น้อง บ่อนี้ผมก็มา มาครั้งแรกนะครับมาครั้งแรก เพิ่งมาครั้งแรกเลยพี่น้องไม่เคยมา แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าในนี้จะมีบ่อดินนะครับ เราไม่เคยมาจริงๆบ่อนี้ นี่สวนทางกันลำบากมากนะครับนี่ครับ เวลาสวนทางกันแอบก็แอบยากครับเพราะว่าด้านล่างพื้นคอนกรีตมันเป็นขอบอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ต้นยางด้วย แต่เราก็สามารถแอบกันได้นะครับ ต้องใช้ประสบการณ์นิดหน่อยครับการแอบ นี่ต้นยางไปพี่น้องกลางคืน โอ้อันตรายแถวนี้เปลี่ยว น่ากลัวเหมือนกันครับ แต่เขาคนแถวนี้ก็อยู่ที่นี่เขาก็ ไม่กลัวอะไรแล้วพี่น้องเพราะว่าบ้านเขา เหมือนเรานี่มันวังเวงอยู่นะครับถ้าว่ามากลางคืนกลางค่ำนะครับ อันนี้สวนปาล์มอันนี้สวนยาง ไม่รู้ว่าใช้เวลากี่นาทีได้นะครับน่าจะเป็นชั่วโมงแล้วไหมคลิปนี้ แต่ไม่พลือนะครับ ถ่ายระยะทางให้ดูครับ ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด ไมล์ทะเลนะครับ ตอนนี้อยู่รัฐกองกอยครับ <laughs> แต่แถวนี้ก็เรียกไอ้บ้านอะไรบ้านเขาเม็ดเขาเม็ดตำบลอะไรไม่รู้พี่น้องนะ โอ้ตัวแรงมาครับ ตัวแรงแบนแล้วครับพี่น้อง <laughs> แต่นี้ก็เรียกบ้านเขาเม็ดเขาเม็ดเขาสะเม็ด ไม่รู้ที่อำเภอห้วยยอดหรือบางคุ้งแต่นี้ครับพี่น้องผมไม่แน่ใจครับ นี่ครับไอเทคของนายวัวไก่ครับ ร้อยเก้าห้าครับ อันนี้สามร้อยแปดนะครับ อำเภอห้วยยอดครับอำเภอห้วยยอด เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับแถวนี้ติดอำเภอห้วยยอด บ้านเขาเสม็ด ทางมันไปแคบกับไอ้กิ่งไม้ข้างถนนอีกแล้วพี่น้อง ลาลาไม่ได้โดนจกลาเดี๋ยว นี่เห็นไหมกิ่งปาล์ม บ้านเราบ้านเรานะทางกว้างอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันไปแคบกับไอ้นั้นเลยไอ้เนี่ยพวกต้นไม้เลย เอาจริงๆทางมันไม่ ไม่ได้แคบเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแต่ทางมีมีนิดนึงก็มีครับ ติดรถไม้แล้ว เนี่ยบ้านโรงเรียนเขาเสม็ดนะครับเออพลุกเสม็ด พลุกเสม็ดพลุกเสม็ด นี่ครับแซงก็ไม่ได้อีกแล้วพี่น้องโค้ง โอ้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  เสียเวลากับไปเจอรายการแบบนี้นะพี่น้องแซงก็ยากกลัวที่มันสวนทางมาเดี๋ยว ขี้ตั้งกางเกงพี่น้องเบรกกันไม่ทัน กลัวรถกระบะมาไหมแซงแล้วพี่น้องไม่อื่นไม่รู้ แซงแล้ว ตามกันตายแบบนี้ <laughs> มันต้องเสี่ยงพี่น้องมันต้องเสี่ยง <laughs> ยิ่งเรา ขี่ตาม รถยิ่งกินน้ำมันนะครับเพราะว่า รถมันไม่ได้ล่องพี่น้องนี่ มันไม่ได้ล่องเลยครับ นี่มันอยู่เท่านี้หกสิบนี่เลย พออยู่อยู่หกสิบอยู่หกสิบแบบนี้ถ้าแบบว่าเราไม่ได้ปล่อยกระเร่งเลยพี่น้องเหยียบเหยียบอย่างเดียว รถก็จะให้ล่องนะครับต้องเจ็ดสิบกว่าแปดสิบนะครับ การเร่งเราไม่ต้องเหยียบเท่าไหร่ มาวิ่งแปลงนี้วันสามพันหมดนะครับน้ำมันหมดจริงๆครับสามพัน ไม่หมดก็เกือบเลยพี่น้องเอ้ย โค้งด้วยอะไรด้วยมันไม่ เราจะเหยียบเร็วก็ไม่ได้ครับในชุมชนหมู่บ้านเขาเผื่อรถใครออกมาเดี๋ยว เอาไม่ทันครับ ตัวแต่นี้มีคนสูงอายุเยอะนะครับที่ขี่รถ มีวัยรุ่นวัยรุ่นวัยชราเยอะนะครับแต่นี้ขี่รถ เราจะขี่แบบลาดๆไม่ได้พี่น้องเอ้ย ต้องระวังข้างๆด้วยครับ รถไม่ได้ล่องจริงนะพี่น้อง นี่บอกขึ้นเจ็ดสิบนี่ มันต้องยกอีกแล้วนุกโค้ง <laughs> เผื่อสวนทางกันมาเดี๋ยวมันหลีกกันแน่เห็นไหมเห็นไหม เพราะว่าทางด้านนู้นก็หลีกต้นไม้ต้นนี้ครับ ไม่หลีกเรือโดนกระจก ผมก็ไม่ทราบนะว่าทำไมบ้านเราเขาชอบปลูกต้นไม้ข้างถนนนะครับ แปลกมากครับพี่น้องข้างถนน ในขณะที่บ้านเพื่อนก็ไม่ค่อยมีพี่น้อง บ้านเรา ไอเราว่าต้นยางต้นปาล์มก็ เออมันหนักไปแล้วนะแต่อันนี้ปลูกบางทีต้นไม้ด้วยอยู่ข้างถนน แปลกมากครับ <coughs> มันไม่โล่งเหมือนบ้านเพื่อน บางทีที่สวนทางก็ได้ก็กลับเป็นสวนกันไม่ได้นะครับ บางทีอาจจะสวนทางกันได้บางทีรถ กลับขี่ไปขี่มาแม่งสวนกันไม่ได้กันแล้ว วิ่งในซอย ไม่ต้องถามนะไม่ต้องพูดนะครับว่า กี่ปุ้งกี่ใส่เท่าไหร่ ทำไมรถไม่ล่อง ไม่ต้องถามไม่ต้องพูดเยอะ อันตรายช่วงนี้ อันนี้เราวิ่งกันในซอยนะครับ นี่เราจะได้ใส่เกียร์แปดแล้วพี่น้อง นี่ครับเกียร์เจ็ดอยู่ครับ โอ้ล่าสุดก็ได้ใส่เกียร์แปดแล้วพี่น้อง <laughs> อยู่หกสิบนะครับยกอีกแล้วหัวโค้งครับโค้ง เจ็ดสิบไม่ได้ครับ เผื่อนักซิ่งมา นี่ เรามาวิ่งใกล้บ้านทีมานผัดผักบุ้งนะครับบ้านบ้านทีมานผัดผักบุ้งเข้าไปไม่ไกลเลยนะครับ เมื่อวันก็มานั่งรถกับผมครับวันนี้น่าจะไปขนส่งครับ ไปต่อไปกับขี่ครับ นี่ครับพี่น้องเห็นไหม อ่าไม่ไม่ถึงหกสิบแล้วพี่น้อง <laughs> เหยียบกันแรกอีกแล้ว งานมันมันไม่แน่นอนนะครับงานเราต้องบางบางงานเรา อย่าคิดเยอะนะครับเรื่องงานวิ่งดินนะครับน้ำมันทำไมกินกว่าที่นู้นทำไมประหยัดกว่าที่นี้ครับ เพราะว่างานแต่ละที่แต่ละหน้ามันไม่เหมือนกันนะครับพี่น้อง หน้างานไม่เหมือนกันบางที ระยะทางใกล้กว่าก็จริงแต่น้ำมันกินกว่านะครับบางทีเพราะว่าเนี่ยมาเจอทางแบบนี้ครับมันไม่ได้ล่องมันอยู่สี่เลนนะครับ อย่าอย่าคิดเยอะนะครับ <laughs> บอกถ้าคิดเยอะเลยเครียด งานมันมันไม่เหมือนสายยาวนะครับไอ้นี่ มัน ระยะทางมันไม่เหมือนกันพี่น้องทางวิ่งแต่ละทาง เงียบต้นโพครับต้นโพ ต้นโพนี่ นานแล้วพี่น้อง แต่นี้เขาเรียกบ้านต้นโพนะครับ ต้นโพนี่ก็เป็นที่นับถือน้ำหน้าถือตาของคนพื้นที่แถวนี้นะครับและก็คนทั่วไปครับจังหวัดตรัง นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ แถวนี้เขาเรียกบ้านต้นโพครับเพราะว่าเนี่ยสองสองสองต้นโพนี่เป็นต้นใหญ่นะครับ เนี่ยเราอยู่เทิร์นตรงนี้ครับอยู่เทิร์น เทิร์นทางนี้ครับพี่น้อง เงียบเข้าไปในซอยนี้นะครับ อย่ามานะรถกระบะนะ ขี้แตกแล้วหิบจริงเลย อย่าเข้ามานะน้องๆ หิบติดฟุตบาทเลย นี่จะได้เข้าแล้วรถเก๋งมาเบรกก่อน ไกลเบรกไกลเบรกเอาออกมาเลยครับ เนี่ยแน่ไม่ค่อยไป เปิดไฟขอทางแล้วยังไม่ค่อยไปอ่ะ <laughs> ไม่รู้นะผมว่าเรื่องนี่คุยเรื่องขนส่งนะครับเรื่องรู้รู้การขับขี่รถนะครับ ผมว่าสู้คนขับรถบรรทุกไม่ได้นะครับเรื่องกฎจราจรเรื่องการขับขี่รถนะครับ กฎจราจรทุกอย่างนะครับผมว่าคนทั่วไป สู้คนขับรถบรรทุกไม่ได้ครับ เรื่องกฎจราจรเรื่องการขอไฟ เปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟขอทางอะไรแบบนี้ เพราะว่ารถบรรทุกมันกว่าจะได้ทำแบบขี่แต่ละทีมันเข้มงวดมากครับเรื่องไฟเรื่องอะไรมันสอบ มั่วหมดพี่น้อง แล้วก็สอบแล้วไม่ใช่ว่าสอบหาให้ผ่านไปแต่ละครั้งนะครับสอบแล้วต้องจำด้วยนะครับขับรถ รถบรรทุกนี้มัน โอ้โหมันปัญหาเยอะถ้าเรา ใครลาว เดี๋ยวน้องๆเดี๋ยวเดี๋ยวนะ พี่มาถึงหน้างานแล้วน้องๆเฮ้ย เงียบหน้างานอยู่กับดีสามศูนย์นี้ครับ อยู่ที่กับสามศูนย์นี้ครับ เดี๋ยวเราเอาตั๋วให้เจ้าของที่ก่อนครับเขาให้ตั๋วมาสามใบ ก็ที่บ่อหนึ่งใบแล้วก็ ของเราหนึ่งใบ ให้เขาหนึ่งใบนะครับ สามที่สามใบ ที่บ่อหนึ่งใบของเราหนึ่งใบแล้วก็เจ้าของงานเขาหนึ่งใบ มันจะได้ไม่ตบเถียงกันเวลาเสร็จงานนะครับว่าใครได้กี่เที่ยวกี่เที่ยว เพราะอย่างน้อยเราก็มีอยู่สามที่แล้วตั๋ว <coughs> ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกประมาณร้อยกว่าเที่ยวนะครับร้อยกว่าเที่ยวก็จะจบเลยนะครับ เมื่อวานถูกหินถึงนี้แล้วผมไม่รู้ว่าถูกถึงไหนนะครับแต่ว่าถูกหน้างานครับ เพราะว่ากำลังจะไปเอาดินครับไประเบิดกลางทางลูกหินติดอยู่ก้นขนาดนี้เลยครับพี่น้อง เนี่ยต้องก่อนลงน้ำครับต้องเลื่อนรถให้ ล้อมันหมุนดูหินก่อนครับ ต้องเลื่อนรถให้ดีครับ ก็อยู่แล้ววะ
เออซึ่งไม่รู้ไม่รู้เคยโตกันนะว่าไม่ใช่น้อง
ก็ไม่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 แย่ผมกับผมไม่ได้ตัวไปอ่ะก็แล้วต่อเจ้าปันนี้ถ้าปีมาเหมาเลยแหละก็ ผมก็ไอ้บนนี้มันใต้รูปปีแล้วใต้รูปบัตรประชาชนบัตรประชาชนตะกี้นะปีนะ
ใช่ก็
เพื่อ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 ผมกับเที่ยวกันปีบอกเราก็ไม่อยากเคยเห็นกัน
ถ้าไม่ต้องไม่ต้องนี้ใช่ได้หมด
กับ กับ เออในผมก็ไม่ใช่ว่าไอ้นั่นได้เนี่ยคือผมมันยินยอมมันยินยอมทุกสิ่งกันผม
แต่การไล่ปลอมมัน พี่ก็ต้องให้น้องไว้เหมือนกัน
อ่าครับ
ไม่ใช่ว่า
ตึง กับ
ไม่เอาหรือว่าอะไร
กับตึงปีมาว่าไดอะ
พระเจ้าครับ ประมาณที่เช้าที่สิบ
ที่เก้าที่สิบเออ อืมได้ครับได้เดี๋ยวถ้าผมปนี้ว่าผมโตถ้าเมียผมขอหน่อยมันเหลืองานไปไหนเราเจ้าบอกมันทำอยู่ร่องกา
โทรได้ก็ได้
ตึงอ่าถ้าบันปลือก็คือมันมันก้าวกาเจ้าก็ปอที่ช่องที่ถ้ามันมันเหลือกับปี
ใช่น้องก็รู้ว่าไปได้ก็ได้
อืมได้ครับได้ได้
แต่น้องโทรมาบอกพี่กันนะ
อืมได้ครับได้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  ครับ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  ไฟแนนซ์จะมาเอารถกลับแล้วพี่น้อง <laughs> เราไม่มีทางผ่อน สู้ไม่ได้แปดพันพี่น้องเนี่ยผมโทรให้เขามาเอากลับแล้ว โทรให้เขามาเอากลับ เนี่ยผมบอกรถเต็นเนี้ยมันก่อน แต่ผมผมมันคิดดูว่าของผมปีสองพันสิบพี่น้อง ราคาสามแสนเกือบสี่แสนแต่ว่าไปเจอของพวกเพื่อนเพื่อนกันนะ ราคาสองแสนกว่าเองปีใหม่กว่าของผมอีกรถ รถปีใหม่กว่าของผมครับราคาสองแสนกว่า ผ่อนเดือนสามสี่พันห้าพันแต่ของผมไปแปดพันพี่น้อง ผมคิดดูว่ามันไม่ไหวครับไม่ไหวเศรษฐกิจนี้ เขา ใช้ร้ายกับเราเกิน <laughs> ใช้ร้ายกับเราเกิน แม่งถ้าผ่อนเดือนห้าหกพันยังเอาไหวอยู่พี่น้อง เนี่ยเรามายูเทิร์นตรงนี้ครับเลิกพูดเรื่องรถมายูเทิร์นกันก่อน เนี่ยเรามายูเทิร์นตรงนี้ครับ แล้วก็ เนี่ยเราจะไปเข้าทางเดิมนะครับไปทางเข้าไปเข้าทางเดิม พรุ่งนี้จะปล่อยแล้วรถกระบะดีแบก คนนู้นจะมาขอซื้อคนนี้จะมาขอผมไม่ให้นะครับขี้เกียจครับขี้เกียจ สำคัญแต่เดี๋ยวเอาไปขายเดี๋ยวติดติดคุกลาวผมผมไปเที่ยวขายที่อะไร เวลาไม่ผ่อนก็เจ็บหัวพี่น้องออกไปแล้ว ยอมให้ไฟแนนซ์หยุดกลับดีกว่าครับ เพราะคนทุกวันนี้มัน มันเชื่อไม่ได้ครับเศรษฐกิจนี้ ยอมให้เขาเอากลับไปดีกว่าครับทีเดียวจบไปเลย ถ้าคนนู้นบอกว่าเดี๋ยวจะมาเอารถไปผ่อนเองคนนี้เอารถไปผ่อนเอง โอ้ยอย่านะครับอย่าอย่าเชื่อครับเดี๋ยวมันไม่ไม่ไม่มีเงินผ่อนเดี๋ยวมันปัญหาเรา ไอ้สัญญาแค่เปลี่ยนครับแต่นู้นยังเป็นชื่อเราอยู่ครับ เนี่ยเราก็มาเข้าทางเดิมนะครับเข้าทางที่ที่เราออกตะกี้นะครับต้นปูครับ เนี่ยเที่ยวหนึ่งก็นี่ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบกว่านาทีนะครับไม่ถึงสามสิบนะครับเที่ยวหนึ่ง ก็ชั่วโมงหนึ่งประมาณสองเที่ยวนะครับเราวิ่งกันชั่วโมงประมาณสองเที่ยว ครับ โอเคครับเข้าทางเดิม โอเคครับคลิปนี้นะพี่น้องนะบ๊ายบายครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าวัยรุ่นโทรมาสองครั้งตะกี้ไม่รู้ว่าธุระอะไรล่ะเดี๋ยวโทรไปหาวัยรุ่นก่อนครับ โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ